ตนาดี
ลุงแวะตลาดนะทุกคนอยากซื้อปลานะ
ไม่อยาก
แต่รถปลาก็มาพอดี เมื่อกี้นี้ บอกว่ามันจะมีปลานิลสดกันไหม
โอ้เพิ่งตั้งร้านเพิ่งมาตั้งร้าน
ก็พากันหัวเราะ นี่ค่ะ มาพอดีเลยรถขายปลา
ต้นจามจุรี
จอดด่วน ทีมช่าง
ทีมช่าง
แม่พี่ตั้ง
ฮะ ฮะ
จ้างตั้ง
เอาตัง
อ๋อ ไป
มาก็ไม่พี่มา
เออเอา
ไม่พี่ไปซื้อจัดการเลย
อ๋อเหรอโอเค
วิ่งไปเดี๋ยวเขาจะไม่ต้องลงเหมาหมดเลย
ให้เขาตั้งก่อนไหม
ไม่ไปเหมาหมดลำเขาไม่ต้องลงแม่พี่เหมาหมดเลย
เออ เหมา
ลุงให้มาเท่าไหร่
นี่เขาจะจ่ายไหมเนี่ยเขาจะให้เราไหมน่ะทั้ง เนี่ยหมดลังน่ะเท่าไหร่นะ
เหมาหมดลังได้ตังมา 400โอ้โหเสือ
400
อ่ะไปรีบไปรีบไป
480
ไป
เขาจะได้ยกเบาๆไง
นั่นเขาย้ายไปตรงไหนแล้ว
มันต้องยังไม่ได้เขา
เออเขาจะเข้าซองเขา
มันไม่ยังไม่ตรง
เขาเพิ่งม
จะเข้าซอง
เออ
า
เออ
มันยังไม่ตรง
โอ
ไม่ถ้าเรา
้
โอ้
เหมาหมดเขาก็ไม่ต้องลงไง
อันนี้ตลาดนั้นเขากำลังตั้งอยู่เขากำลังตั้งอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย
เริ่มมาแล้วนะฮะก็เป็นตลาดที่เรามาประจำนี่แหละนะฮะ
กำลังจะวางไงเขาเริ่มวางกันแล้วเพราะว่า
นี่ไงเขากำลังกางร่มทยอยกางร่มทยอยกางเต็นท์กางผ้าใบ
ใช่ อืม นั่นแหละ
ปะ
มาเราไปสั่งกันเลยไหม
เราประเดิมเลยเขาต้องดีใจเนาะเป็นเราเวลาเราไปขายของนะเวลาแบบว่า
สั่งก่อนเปิดงานไหมก่อน
เออ
ใครมาซื้อตั้งแต่แบบยังไม่ตั้งร้านเราจะปลื้มมาก
เขามันจะเฮง
เออมันจะเฮงมันจะปัง
เสือ
ฮะ
ไง
อะไรอ่ะ
เราเก็บได้นี่ของเธอ
อ้าวมันหลุดมา อ้าวแล้วแบตไปไหนทำไมถุงแบตถึงมาด้วย
470 เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่470เนี่ย
นี่เออ
เราต้องถามเขาก่อนว่าโลละเท่าไหร่
เอา โอ้โห
โลเท่าไหร่
ไม่
เอาเลยเนาะ
เอาเลยถามเลยเขาจะได้หมาน
โอ้
แต่เราก็ต้องเก็บตังค์ซื้อต้นหอมผักชีแล้วด้วยนะ
เออ
เรามีต้นหอมผักชีมีของย่าไง
ไม่ ต้นหอมเราปลูกไว้อยู่
เหรอ อ๋
ของย่าก็มี
ตรงท่อใหญ่ๆนั่นไง
อ โอเค
ปลานิลโลเท่าไหร่คะ
โอ
อ๋อค่ะ
้
พอดีต้องการพอดีค่ะจะมาประเดิมเป็นคนแรกเลย
พอดีจะประเดิมก่อน จ้ะพอดีว่าจะไปแล้วพอดีเจอพอดีเลยรีบแวะก่อน
ทีแรกก็พูดกันอยู่ว่ามีไหมเนี่ยตลาดตรงนี้มีปลานิลสดขายไหมเห็นเจ้ามาพอดีเลี้ยวรถกลับเลย
อันนี้เฮียเลี้ยงอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ไปรับมาจากท่าบ่อครับ
รับมาจากท่าบ่อ
หนองคาย อ๋อไปรับมาจากหนองคายนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
กิน 7กิน5เอาเท่าไหร่นะ
ไม่ใช่ปลานิลใหญ่นะ ปลานิลรุ่นกลางนะ
รุ่นกลางอ๋อ
รุ่นกลางอ๋อดูก่อนว่ากลางขนาดไหน
ไม่เป็นไรรุ่นไหนก็เอา
ไม่เป็นไรพ่อค้าบอกว่าอยากขายเพราะว่าจะได้ประเดิม
อ๋อไม่ใช่ว่าตัวใหญ่
ปลานิลจากท่าบ่อ
นึกว่าตัวใหญ่แบบตัวละโล
หนองคายนะฮะ
กว่า
นั่นแม่ค้าลงมาแล้วกำลังโห ประเดิมปลาประเดิมปลา
ก่อนว่ามีขนาดกลางแบบเท่าไหน
อืม ใส่น้ำให้ปลามตาย
แล้ววันอื่นไปขายที่ไหนครับ
วัน พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหน
พัก
จ้ะ
พรุ่งนี้พัก1 วันวันอาทิตย์ วันจันทร์
ปกติเราจะไปที่ตลาด
วันจันทร์จ้ะ
เขาจะวิ่งตลาดนัดเนาะ
จ้ะ
สายตลาดนัดเขาก็จะวิ่งตลาดนัด
ก็น่าจะดูแบบวันนี้มีตลาดที่ไหนที่ไหนประมาณนี้เนาะ
เป็นทีมของเขาอะ
อืม
เขาก็จะไปด้วยกันอย่างนี้แหละ
เพราะว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าวันไหนที่มีตลาด เขาก็จะไปขาย
เขาต้องจัดร้านก่อน
ใช่
จัดร้าน
เรามาแบบเพื่อนไม่ได้ตั้งตัวเลยเนาะ
นี่
เพราะลูกค้ามาแบบพ่อค้ายังไม่ตั้งตัวเลย ก็ขอวางก่อนเด้อคนบอก
เพิ่งไปเอามาถุง
โอ้
ดีใจของก็มี
อันนั้นเขาขายอะไรนะเนาะ
ไหน
ไอ้ร่มเขียวน่ะ
เหรอหมึกย่างที่เธอชอบไงนี่ไง
ไม่รู้สิ ไม่ใช่ขนมนะ
เหมือนขนมเลย
เราเลาะก่อนไหมให้คนจัดก่อนไหมเลาะนิดนึงน่ะ
ป้าเออใช่ป้าเลาะเขายังไม่ได้เปิดเพลงเขายังไม่ได้เปิดเพลง
เราไปทางไหน
โอ้ เขาก็เดินเดินนี่แหละเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่เอาหมวกลงมากันเนี่ย
ไม่รู้สิก็เธอไม่เอาฉันก็ไม่ได้ไม่เอา
เอาไหมแตงโม
ฮะ
แตงโมแตงโมแตงโม
โอ้ ตลาดกูเลอคำ
เขาเรียกว่าแซนด์วิชทอด แซนด์วิช
อ๋อ
เขาแบบใหม่
ทอดเหรอ นี่เราไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
เออ นั่นแหละ
ตั้งแต่เด็กจนโตมาอายุ22เราไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย แซนด์วิชทอดเพื่อน
ดู
โอ้โห
ดูน้อง น้องก็จะขำเธอไหม น้องก็จะขำเธอไหมแล้วนะเขาขำเธอจริงๆด้วย
เอาไปฝาก เอาไปฝากมีน้อย
เออเอา
ขายยังไงครับ ชิ้นละ 15
ชิ้นละ 15
มีตังค์อยู่ ไปฝากสาวสวยเอา2
แซนด์วิชทอด
ชิ้นครับ
เอาปูอัดหรือหมูหยองคะ
เอาอย่างละอันครับผม อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
พี่น้องกินข้างน้องกิน เธอ
อ๋อ
เธอ
แล้วแหกตรงกลางใส่ซอสแล้วก็ใส่ หมูหยองลงไป
อ๋อคืออันนั้นคือยังไม่ใส่ไส้ อืม
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
ทางยางเลยตัวทางเข้ามาบ่ได้เลย
โอ้มันตัวแบบพอดีทอดเนาะ
แล้วหนาวพอ
อืม
เพราะท่านได้เปิดเพลงอยู่
อ๋อมันมีแต่ตัวพอดีทอดเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเสือค่อยไปถามลุงกันนะว่าโอไหม
โอ้
เพราะว่าถ้ารุ่นนี้มันพอดีทอดนะ เนื้อมันจะไม่เยอะเท่าตัวใหญ่
อย่าหาวอย่าหาว
ฮะ
ไม่เป็นไรเอา
เอาใช่ไหม
เนื้อมันมีอะไรให้เขากินหน่อย
อ๋อเหรอ
มันมีกับข้าวอะไรให้เขากิน
อ๋อ
ว้าว โอ้ย บอกครูมาจับนะ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อะไรนะ
โอ้ป่าลูกไก่
มันคืออะไรน่องไก่
KFC
อืม
เอาปลากระซังมาให้
อ่ะ เป็นไงครัว
เอากี่โลคะ
เดี๋ยวลองชั่งก่อน เอาสัก โลละเท่าไหร่นะ
75ค่ะ
อ๋อ3 โลก่อนดูชั่งดูดิ
ไม่พี่มาต้อง เราไปเบิ้งเลย
คัดเอาตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
จ้า
อืม
โอ้
ไปแล้ว
ปลาสดมากนะกระโดดเยงเยงเยงเลย
เอาเข้าไปล่าง เบิ่งตัวใหญ่ลงมาอีกดูล่ะ
ว่าพอๆกันเลย
ตัวใหญ่ เล็ก มันเล็กค่ะ เดี๋ยวแป๊บ ไปเบิ่งตัวใหญ่ลงมา ไม่ถึงเลย
โอ้โห
เอาทำไม
ต้องมาคัดไซส์
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
สดของแท้
อย่าดิ้น โอ้ยแหกกระดอกอ่ะ
ยังเว่ายังโดด แต่สร้างละ
เมพีต้องถอยเลยงานเมพีต้องถอยเลยงานนี้ เดี๋ยวเจอ
รถห้างรถห้าง
เอา
มันสดจริงๆ
<laughs> มันสดจริงๆ เสือ
โอ้ยมันไม่ยอมไปกับเราเลย
มันบอกว่า
AI มันจะให้ผ่านไหมเนี่ย
อะ
AI มันจะให้ผ่านไหมเนี่ย
<laughs>
ทรมานสัตว์ AI ยิ่งออนไลน์